เพิ่งได้ไปเจอบทความอันนึงนะเป็น research ที่ กำลังจะบอกว่าทำไม startup หรือบริษัทเกิดเปิดใหม่ธุรกิจเปิดใหม่อะไรมัน fail นะ จริงๆเขาก็โฟกัสบนบริษัท startup ซึ่ง startup จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวเทคโนโลยีแต่อย่างเดียวมันอาจจะเป็น product ใหม่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่บริการใหม่อะไรก็ตามเนาะที่เป็น สร้างสรรค์จากไอเดีย ความคิดจินตนาการแล้วก็คิดว่าสิ่งนี้น่าจะ work ก็เลยลงหาผู้ระดมทุนลงเงินตัวเองก็ได้ลงเงินคนอื่นก็ได้ แล้วก็ไปไม่รอด อันนี้ผมเห็นจำนวน397 startup เป็นปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็บทความนี้ สรุปณวันที่9กุมภาพันธ์ปีนี้เอง ปี 2022 ซึ่งเป็นตัวเลขที่เยอะที่สุดเท่าที่เคยเห็นการสรุปมานะ จริงๆมันอาจจะเยอะกว่านี้นะถ้ามีคนออกแรงสรุปแต่จริงๆตัวเลขประมาณ 300-400 400 เนี่ย400 failure เนี่ยถือว่า เป็นตัวแทนอะไรได้แล้วล่ะ แล้วก็เขาเอา397หรือประมาณ400เนี่ย เอามาวิเคราะห์ดูว่าเหมือนอารมณ์เหมือนผ่าชันสูตรศพอะ ว่าไอ้ธุรกิจอะไรที่มันเจ๊งบงไปแหละ อาการมันคืออะไรบ้างแล้วก็มากระจายสรุปว่า ส่วนใหญ่มันเป็นเพราะอะไรหรือว่ามันมีปัญหาจากอะไรซึ่ง ยกตัวอย่าง อันนี้เขาบอกเป็นสรุปนะอันนี้เป็นรายการเขาไล่สะสมตั้งแต่ปี 2014 ขึ้นไป first quarter third quarter นะ ครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังตั้งแต่ปี 14 ยันปี 2022 ก็ ลองดูนิดหน่อยๆก็ได้อย่าง อันนี้ก็บอกว่า เอาพอนโตดีกว่าเอาโปรตอน นี้ได้เงินมา9ล้าน ได้ seed funding 6 เดือน 6 เดือนก่อนจะเจ๊งอันนี้6 เดือนนี่ถือว่าเร็วมากนะ เพราะว่า ถูก report ว่าไม่สามารถที่จะหา PMF ได้ผมชอบเรียกสิ่งนี้ว่า PMF นะ Product Market Fit เพราะว่าเป็นสิ่งเดียว ที่สามารถนิยามได้และเป็น เรื่องที่ทุกคนต้องรู้กันนะว่าถ้าคุณไม่สามารถหาบริการหรือ Product สินค้าใดๆเพื่อตอบโจทย์ตลาดได้ มันเป็นปัญหา ใหญ่แบบเรื้อรังมากแล้วก็จริงๆมันมี framework หรือกลไกในการเปลี่ยนแปลง มันในการหา Product Market Fit เนาะซึ่ง ไม่อธิบายในบทความนี้หรือวิดีโอคลิปนี้ผมจะบอกแค่ว่า ไอ้คนมัน fail มัน fail เพราะอะไรกันบ้างนะแต่ส่วนใหญ่เกิน ประมาณ 30% มั้งเห็นทุกบทความจะบอกว่ามันประมาณ 30-40% นะ มันจะหา Product Market Fit ไม่ได้ หมายถึงว่าฉันคิดว่าสิ่งนี้ดี ก็ระดมทุนลงตังสร้างมันขึ้นมา แล้วก็หาตลาดไม่ได้ เนาะ โอ้เราไม่คุยวิธีลัดเลยกัน ผมอยากจะพูดเนาะว่ามันมีวิธีลัดว่าหา Product Market Fit ที่เร็วกว่านั้นเนาะมันไม่ต้องระดมทุนอะไรมากมาย แต่ว่าอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่อันนี้เราจะมาวิเคราะห์ชันสูตรศพอย่างเดียวจากบทความนี้เขาบอกอย่างนั้นนะว่า ส่วนใหญ่มันเจ๊งเพราะอะไรนะ อันนี้บอก Product Market Fit อันนี้ทำอะไรล่ะ Local Motor อ่ะสมมติอันนี้แล้วกัน New Fund ฟังดูเป็นเรื่องใหม่หน่อยนะ ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนในการหาผู้ลงทุนและ fundraising ซึ่งปิดตัวไปณมกราวันที่ 10 ดูเหมือนว่าจะดีเพราะว่ามี investor register ตั้งหมื่นกว่าคน รอบจาก 123 ประเทศทั่วโลก ฟังดูว้าวจังเลย แต่ว่าในเคสนี้ปัญหาของเขาก็คือไม่สามารถที่จะ withstand ก็คือทนต่อแรงกดดันจากสภาวะสิ่งแวดล้อมทางข้อกำหนดหรือกฎหมายได้ โอ้ยแหงแล้วล่ะ เพราะตอนนี้ถ้าคุณอัดเล่นเทคโนโลยีบล็อกเชนนะหรือเกี่ยวเรื่องเงิน แปลว่ามีความเสี่ยงเชิงกฎหมายอยู่แล้วอะ เพราะว่าแต่เดิมมันยังไม่มีการกำหนดไง เพราะฉะนั้นคุณต้องรับความเสี่ยงนี้ด้วย ซึ่งอันนี้เคส New Fund ก็เจ๊งไปเพราะสิ่งนี้ ตรงไปตรงมาอันนี้ มันเป็นความเสี่ยงนะ day one อยู่แล้วอะถ้าทำเกี่ยวเรื่องเงินเงินทองทองแล้วเป็นกฎใหม่ หรือแบบตลาดใหม่ที่ยังไม่เคยมีกฎหมายเข้ามาครอบงำนะอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกที Ask Robin บอกว่าเป็นน่าจะเป็นแชทบอท ที่ถามอะไรก็ได้นะ แต่ว่าก็บอกว่า อ๋อ include lending service ด้วย แต่ว่าอะไรล่ะ ก็มันก็เข้า pandemic ก็ตังไม่พออะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็นเคสตังไม่พออ่ะ ก็ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกัน ผมว่าอันเนี้ยไปไล่อ่านสนุกสนุก นะ ว่าทำไมก็ Binance สิงคโปร์ก็อยู่ใน list นี้ด้วยนะ ก็คือเขาปิดไป เข้าใจว่าเคสนี้ก็เป็น regulation ก็คือข้อกำหนดทางกฎหมายเหมือนกัน อ่ะ ทีนี้มาดูว่าทำไมมัน fail กันเขาสรุปได้แบบนี้ว่า 12 เหตุผลหลักที่ startup จะต้อง fail นะ มันอยู่ในนี้เนี่ยอ่ะผมเอามาเป็นรูปให้ดูดีกว่า อันที่หนึ่งจริงๆ อันที่หนึ่งเนี่ย มันเป็นผลมากกว่ามันไม่ได้เป็นเหตุนะ ผลลัพธ์ก็คือว่ามันก็จะไม่มีตังค์หรือว่ามันก็จะไม่สามารถที่จะหาเงินทุนใหม่เข้ามาในระบบได้ อันนี้เป็นผลลัพธ์ ซึ่งก็แน่นอนอะทุกอันถ้ามาโดนอันนี้เป็นเหมือนอะไรอะอารมณ์เหมือนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอะ มาโดนอันนี้ก็คือ next event ก็คือตายเจ๊งเนาะแต่ว่าเหตุของการเป็นมะเร็งนั้น เช่น คุณอาจจะกินดีอยู่ดีเกินไปกินของทอดของมันสมมุติแล้วกัน มันก็คือเป็นเหตุผลล่างๆนี่แหละนะ อ่ะเขาบอกว่า 38%เนี่ยก็คือ run out of cash ก็คือไม่มีตังค์หรือหา fundraising ได้ไม่ทัน จริงๆ product มันอาจจะ work ก็ได้ แต่ว่า เหมือนอะไรเหมือน Flash Express มั้งเห็นเขาเล่าว่าเขาเงินกำลังจะหมดอีก 3 เดือนแล้วถ้ามีใครใส่ตังค์เข้าไปก็เจ๊งแล้วจบ ก็อย่างนั้นทั้งที่มัน work ใช่ไหม แล้วมันก็อยู่ในเทรนด์ด้วยนะ เออ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็น ปัญหาจากอย่างอื่นมันอาจจะเป็นปัญหาของตัวมันโดยตรงก็ได้นะ ก็ 38%จะโดนเคสนี้ ผมลองบวกกันแล้วมันไม่ใช่ 100%นะ หมายความว่าหนึ่งบริษัทที่เจ๊งอ่ะที่เอามาชันสูตรศพกันอ่ะ มันอาจจะเกิดด้วยหลายเหตุผลพร้อมกันนะ อ่านถัดไปอ่ะเกิน1ใน3เนี่ย มันจะเกิดจาก no market need ก็คือ ไอ้นั่นแหละ PMF ปัญหาไม่มี PMF product market ไม่ fit ก็ต้องเจ๊งไป เพราะนี้ช่วยไม่ได้นะไม่มีใครซื้อในสิ่งที่ ไม่ตอบโจทย์อะหรือ อาจจะตอบโจทย์เหมือนกันไม่ได้ตอบโจทย์วันนี้ ตอบโจทย์วันหน้า ก็ไอตอบโจทย์วันนี้หรือวันหน้าคือ product ไอเนี้ย miss time ก็คือการออก ดันมาทำก่อนเวลา เพราะจริงๆอย่าง ไอพวก lending platform ทั้งหลายแหล่ประมาณ 5-6 ปีก่อน ก็นิยมทำกันนะ เออ เป็นเด็กๆก็ทำก็เห็นอยู่ไปตามงาน startup นะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะ เทคโนโลยีบล็อกเชนก็ยังไม่เกิด จริงเกิดแล้วมันยังงมอยู่เลย ยังมีแต่ Ethereum ตัวเดียว บน network อื่นๆ ก็ยังไม่มี แล้วก็ลักษณะความรู้ความเข้าใจของ end user ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี มันเร็วเกินนะ โอ้ แต่ตอนนั้นก็มีพวกบัวก้าวหน้านะทำกันเยอะก็คือง่ายๆ คือพวกนั้นน่ะไม่ได้เกิด ไม่ได้เกิดเจ๊งไปหลายรายมากเลย มันรอไม่ไหว ก็คือ product miss time นั่นแหละ ออกตัวผิดเวลานะจริงๆ ถ้าออกตอนนี้น่าจะ work นะ ตอนนี้น่าจะ work อย่างน้อยก.ล.ต. อะไรมันก็ควบคุมมีกฎอะไรให้เรียบร้อยแล้ว มันอาจจะไปเจอ ไอ้นี่แทนก็ได้ regular ไอ้เนี่ย legal challenge อ่ะ เดี๋ยวข้ามไปข้ามมา เดี๋ยวงง ก็คือ product market fit ไม่เจอเจ๊ง ก็ อะไรเนี่ย out compete ก็แปลว่าคนอื่นเก่งกว่าไง สมมุติว่าเราทำอะไรเล็กๆ แล้วมัน work ต่อให้ validate แล้วเฮ้ยมัน work product market fit มีเรียบร้อย ลูกค้าเอาจบนะ เซเว่นทำสมมุติ ผมไม่ไปว่าเขาดีกว่า เอารายใหญ่ๆก็ได้ทำขึ้นมา คุณก็เหลือที่ยืนในตลาดแล้ว คุณก็ต้องหนีออกไปนะ ก็แบบนี้เจ๊งเป็นสาเหตุในการเจ๊ง1ใน5 20%โอ้มีที่ให้เจ๊งเยอะมากเลยนะอันถัดไปนะ business model มันมี defect อ่ะ มันมี flaw ก็คือว่า ไอ้โมเดลทางธุรกิจมันไม่ work โมเดลทางธุรกิจถ้าอธิบายมันอธิบายเยอะ <coughs> ไป search เอาเองแล้วกันโมเดลทางธุรกิจ นะ1ใน 5ก็เจ๊งด้วยโมเดลทางธุรกิจที่มันไม่ work อาจจะสมมติ Netflix ละกัน Netflix ตอนนี้มันเก็บเป็นรายเดือนเพื่อมี income stream แน่นอนเพื่อเอามาจ้างพนักงานอย่างนี้เป็นโมเดลที่ work แต่ถ้าแต่ไหนแต่ไรเขาอาจจะขายเป็นแบบ ไม่ได้เก็บเป็นรายเดือน อาจจะเก็บเป็น ต่อเรื่องอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ work ทำให้แทรกเข้าไปในตลาดไม่ได้ แต่จริงๆไอ้ flawed business model เนี่ยมันจะไปสะท้อนเป็นคำตอบเหมือนกันนะว่า product market ไม่ fit แต่มันปรับง่ายไงมันปรับที่ business model แทน เช่น แทนที่จะเป็นการซื้อขาดก็เป็นการเช่า การจ่ายรายเดือนอะไรทำนองนี้ อันนี้ก็ไปหมุนเอาเอง โอ้ยทำได้หลายท่า business model เนี่ย ถือเป็นตัวแปรหนึ่งที่ปรับเปลี่ยนได้นะ แต่ถ้าเปลี่ยนไม่ทันก็กลับไปปัญหาข้อแรกตังหมด ตังหมดตาย เจ๊งตังหมด เพราะว่าเปลี่ยนไม่ทัน จริงๆแอบบอก business model จริงๆ คุณสามารถ split 5 แบบ แล้วก็แบ่งชื่อบริษัท แบ่งชื่อ product อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ test มัน 5 อันเลย จะเสียเวลาทำทีละอันให้โง่ทำไมก็ไม่รู้ ผมเรียกโง่แล้วกันนะทำทีละอันเป็นอะไรอะอนุกรม เป็นซีรีส์อนุกรม บางอย่างมันทำขนานได้เป็น parallel ก็ทำ parallel มีแรงมีทีมเพียงพอก็ทำ parallel ทำขนานไป แต่ช่วยไม่ได้เรื่องแบบนี้คนไม่รู้เยอะเหลือเกิน เยอะสุดๆอ่ะ เขามีใครมาวิเคราะห์ไอ้วิธีคิดพวกนี้ให้นะ แล้วหนังสือหนังหาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีนะ จริงๆพูดถึงหนังสือน่าจะเขียนหนังสือสักเล่มนะ ช่างเถอะทำเป็นคอร์สก็ได้ คอร์สก็น่าจะดีนะ ถ้ามีใครสนใจคอร์สก็บอกนะ บอกนะ เดี๋ยวผมแพ็คขายอะ่ะ เพราะจริงๆไอ้เรื่องนี้มันเป็นการอยู่รอดของ startup เลยนะ ถ้ามีความเข้าใจหรือมีความรู้ในมิติของ framework ที่ดีเนี่ย มันเอาตัวรอดได้ ถ้าเจ๊งก็เจ๊งไม่เยอะแทนที่เจ๊งล้านหนึ่งก็เจ๊งแสนหนึ่ง ถ้ามีแสนหนึ่งอ่ะคุณเจ๊งแค่10,000พออะไรเงี้ย แต่ถ้ามันได้ก็run เป็น business เนาะ ซึ่ง stage ของ business ก็มี 3-4 แบบอีก คุณเป็น zombie stage หรือเป็นสามารถทำ hyper growth ได้นะ zombie stage ก็ประมาณว่า นอกเรื่องอีกแล้วใช่ไหม zombie stage ก็เรื่อยๆงั้นแหละ แต่ว่าเป็นธุรกิจที่มีกำไรบ้างอะไรเงี้ย ไม่ว้าวทำ hyper growth ยังไม่ได้ หรือยังไม่มีไอเดียทำ hyper growth ให้มันเติบโตแบบขยายก้าวกระโดด หรือเป็น business model ที่เป็น hyper growth อยู่แล้วอารมณ์เหมือนชายสี่หมี่เกี๊ยวไง เขาไม่รู้จักแฟรนไชส์นะ ผมเคยฟังเขาพูดเขาไม่รู้จักแฟรนไชส์ยุคนั้นนะ เขาบอกทำเงี้ยแล้วก็มีคนมีขยายต่อไปเรื่อยๆ copy model โรงงานผลิตอยู่ที่เดิม ที่เดียวกระจายไปเรื่อยๆ เพิ่มอัตราการผลิต ก็อันนั้นเป็น business model ที่ทำ hyper growth ได้ ข้ามเรื่องแล้วงง อ่ะกลับมา ว่าทำไม startup ต้อง fail ดีกว่า ฮามากเลยอ่ะ ไอ้ legal อะไร legal challenge ก็บอกไปแล้ว โดยธุรกิจไอ้ เกี่ยวเรื่องเงินเงินทอง แล้วก็เทคโนโลยีบล็อกเชนหรืออะไรที่มันเกิดใหม่แบบ pure จริงๆแล้วปกติโดยธรรมเนียมมันมี ผู้คุมกฎ หากินอยู่กับมันอยู่ ถ้าคุณไปหาโมเดลที่แทรก ทำให้เขา ไม่ได้รายได้ หรือแบบ มันเป็นกิจกรรมที่ต้องควบคุมเอางั้นเถอะนะ ก็ไอ้พวกนี้ก็จะมาครอบงำอีกที หลังจากที่คุณ run แล้วนะ คุณ run ไปได้สักมันเหมือน work แล้ว แล้วก็เอากฎหมายมาปิดบอกห้ามกระทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือจริงๆไอ้ challenge ที่มันเกิดขึ้นกว่านั้นโดยส่วนใหญ่เชิงกฎหมายก็จะบอกว่า เอาไปปรึกษานู่นนี่ก็ติดปัญหานู่นนี่ก็ไม่ต้องทำ อันนี้คือศูนย์นะก็ดีดีนะไม่ต้องลงตังค์ถ้าคิดอย่างนั้นได้ก่อนนะ แต่คนที่ทำ startup ไม่ได้คิดแบบนั้นไงแบบ ทำไปก่อนนะ แล้วก็ไป pivot เอานะหมุนเอา หาทางเอา แล้วก็ไปสู้เอาแล้วกันอ่ะสรุปว่า1ใน 5ก็โดนนะไอ้ legal challenge เนี่ย อันนี้ประมาณ 15% 15% ก็1ใน 6 1ใน 6 นี้จะเจอ price ก็คือ price cost issue ก็คือจริงๆ ราคากับต้นทุนไม่สมมาตรกันนะ ประมาณว่าอันนี้คิดง่าย คิดง่าย สมมุติคุณจะขายของธรรมดาชิ้นหนึ่งเป็นแค่ กรรไกร แบบ ที่กาวไม่เลอะแล้วกัน มันเคลือบคาร์บอนนาโนอะไรเงี้ย นำเข้าจากญี่ปุ่น สมมติคุณนำเข้ามาติดต่อหาบริษัทนำเข้าแล้วบอกต้นทุนรวมขนส่งมันประมาณ 350 ปรากฏว่าคุณไป search ใน Shopee Lazada ก็ได้ มันขายแค่200กว่า แปลว่าอะไร ถ้าคุณ research ได้ก่อนแบบนี้ คุณก็ไม่ต้องเสียตังค์นะให้มันเจ๊งไงที่แบบ เอากรรไกรเข้ามาสักแบบ10ลังอะไรเงี้ย เจ๊งอ่ะ10ลังขายไม่ได้ก็ขายขาดทุนถูกป่ะ แต่ว่าถ้าคุณ research ก่อนนะจริงๆก็เหตุการณ์เหล่านั้นก็ไม่เกิด ง่ายๆโง่ๆอย่างเงี้ยแหละ ซึ่ง sense ธรรมดาใครๆก็รู้นะแต่จริงๆคนที่อยากจะทำธุรกิจอ่ะมันเมาหมัด ประมาณว่า ฉันคิดว่าสิ่งนี้มันต้องขายได้แน่ๆ ฉันปิดหูปิดตาไม่รับข้อมูลเชิงที่ต่อต้านใดๆอย่างเคสกรรไกรตะเกีย ที่มันจะเกิดปัญหา price cost issue เนี่ย วิธีการของคนที่จะต้อง fail ในสิ่งนั้นก็คือว่า เฮ้ยมันต้องดีแน่ๆไม่กล้าแม้กระทั่ง search คู่แข่ง ต้องยอมรับแล้วจริงๆทำ startup เนี่ย หรือทำ product market fit ให้ได้เนี่ยคุณต้องกล้าก่อน มันอาศัยความกล้านะที่ว่า ตัวเองเนี่ยจะคิดไม่ถูกต้อง ซึ่งส่วนใหญ่จะคิดไม่ถูกต้องนะตอนนี้ผมชินมากแล้วผมไม่ต้องอาศัยความกล้าแล้วมันเป็นแบบ fact ธรรมดา แต่คนโดยทั่วไปยังคงมีความจำเป็นต้องอาศัยความกล้าในการหาข้อมูล against ตัวเอง หาข้อมูลต้านตัวเอง ซึ่งฟังดูมันประหลาดว่าทำไมเราไม่เชื่อสิ่งนั้นล่ะเราเชื่อมันโดยแท้จริงสิหาข้อมูลให้มันต้านตัวเองทำไมอ่ะ ก็เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าถ้าคุณลงทุนไปแล้วต้องเข้าใจว่าเงินกับเวลามีจำกัด อันนี้มันเชิงปรัชญาหน่อยนะ แต่มันเป็น fact บ้าง เงินที่ลงทุนน่ะมีจำกัด ต่อให้คุณหารายได้มากๆนะ แล้วก็ถ้าคุณลงบนสัดส่วนเท่านู้นเท่านี้มันก็หมดอยู่ดีนะ มันมีจำกัด อีกอย่างนึงเวลามีจำกัด หมายว่าถ้าคุณทำอย่างหนึ่งแล้ว คุณจะไม่สามารถทำอีกอย่างหนึ่งได้ตลอดไป สมมติผมรันอะไรไม่รู้ 5 ปี 5 ปีเนี่ย คุณใช้เวลาหมดไปแล้วนะ แปลว่าคุณ ทำอะไรซ้อนไม่ได้ จริงๆคุณทำซ้อนได้ถ้าคุณมีแรงพอนะ แต่ก็อันนี้ก็ถือว่าคุณออกแรงเต็มที่แล้ว สมมุติว่าคุณออกแรงเต็มที่แล้ว ใช้ชีวิตไปเต็มที่แล้ว สิ่งเหล่านั้นเรียกมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นการ research ก่อน หรือความกล้าที่จะ against ตัวเอง มันเป็นเรื่อง ที่ต้องยอมรับว่ามันอาศัยความกล้านะ ยกเว้นคุณจะคุ้นชินกับมันแล้วเหมือนผมนะ ชินและคิดไม่ถูกก็ปกติปะ อะไรเงี้ยนะ ก็ต้องคิดอย่างเงี้ย หรือจริงๆสิ่งที่เราบอกว่ามั่นใจก็มั่นใจแล้วก็เอานิ้วไขว้หลัง แล้วก็ทำเหมือนอีฟอะแบบ อีก 5% มันคงไม่ใช่หรอก อะไรเงี้ย หาข้อพิสูจน์ก่อนไป อ่ะ กลับมา price cost issue ก็ตะเกีย เรื่องกรรไกรก็เจ๊งกันไปนะครับ ยกตัวอย่างให้ฟัง อันถัดไปประมาณ 14% ก็ว่าคนในทีมไม่มีความถูกต้อง หมายความว่ามันไม่เหมาะสมนะ เช่นสมมติว่าคุณจะทำธุรกิจ เกี่ยวกับเทคโนโลยีและการตัว head ไม่ค่อยมีความเข้าใจในเรื่องนั้นเลยอะไรเงี้ย เลยเหรอ เลยก็ไม่น่าจะเหมาะแบบเพราะมันมีความสุ่มเสี่ยงอื่นๆ หรือ ก็เป็นความเข้ากันได้ระหว่างจริตของคนในทีมกับไอ้ตัว product หรือ market นั้นนะ สมมติคุณอยากจะเข้าธุรกิจอะไรที่มันแบบต้องล็อบบี้เยอะ แล้วอย่างผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนพูดจา เข้าสังคมได้ดีไปเถียงเขาง่ายๆอะไรอย่างนั้นนะ ไม่น่อยนอบน้อมต้องไปคารวะใครไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอะไรเงี้ย ก็จะทำ อาชีพบริการกึ่ง ล็อบบี้ไม่ได้ คุณต้องเอางานเข้าไปแทรกในธุรกิจ นู่นนี่นั่นใช่ไหม มันต้องมีจริตคนที่เหมาะสมเนาะ ไม่ใช่เฉพาะตัวคุณนะที่เป็น owner นะ มันจะมีลูกน้องด้วยนะ ลูกน้องก็ต้องเหมาะกับตัวเนื้องานนั้นด้วยเป็นต้น อ่ะ จริงๆหลักๆตัวคุณนั่นแหละ คนที่เป็น head อะ เพราะตอนนี้จังหวะมันหมุนได้ไง อ่ะ ต่อไปไอ้ product miss time เล่าไปแล้ว เกิดก่อนเจ๊งก่อน เกิดตรงเวลาโชคดี พูดถึง product miss time เนี่ย พูดอย่างนี้ดีกว่า มันกลับทางกัน แปลว่ามันมีการ launch ที่ลงตัวของเวลาก็มีนะ อันที่แบบผมว้าวมาก ไฮไลท์เนี่ยก็คืออิตาบิทครับเนี่ย อะไรมันจะลงตัวขนาดนี้ ลงตัวที่สุดในโลกแล้ว กลต.อ่ะ เดินผ่านอนุมัตินู่นนี่มีกฎเกณฑ์เรียบร้อย ไอ้เจ้าเก่าเจ๊งเรียบร้อย ไม่เหลือใครในตลาด ว้าว หาผู้ลงทุนใช่ไหม รันได้ตังค์ เขาจะเจ๊งอะไรนู่นนี่นั่นมีปัญหาในการสเกลก็เป็นเรื่องของเขานะแต่ถ้าให้ผมชมก็คือว่าเขา ออกตัว Product ได้ตรงเวลามากที่สุด น่าจะเป็นโชคด้วยส่วนหนึ่งนะเพราะถ้าเขายังเรียนอยู่เรียนไม่จบหรือเขายังแค่อายุ9ขวบนะเวลานั้นเขาก็ทำไม่ได้อยู่ดีนึกออกไหม ก็เขาต้องเรียนประมาณนึง มีความสนใจในเรื่องนี้แบบลงตัว แล้วเวลาลงตัวด้วย ก็ คลิกเท่านั้นเองทำโอ้โห hyper well จะเอาตังค์เท่าไหร่กี่พันกี่หมื่นล้านมันก็อยู่โอ้เรื่องตังค์นะ ช่างเถอะ อันนี้คือว้าวสุดนะแบบลงตัวมันกลับทางระหว่างไอ้ product miss time กลับกัน invert กัน ต่อไป poor product poor product จริงๆผมยังแยกแยะไม่ออกนะว่ามันต่างอะไรกับไอ้ product market fit อ่านในรายละเอียดก็งั้นแหละ ก็จริงๆมันเป็นเรื่องเดียวกันนะถ้า product มัน คุณหา product market fit ได้แต่อ๋ออาจจะหมายความว่าไอ้ตัวคุณสร้างมันออกมาได้ไม่ดีอยู่ดีนะเนี่ย เพราะจริงๆถ้าเขามองแยกกันนะ product market fit กับ poor product เนี่ยถ้าแยกกันได้เนี่ย product market fit หมายถึงว่า คุณหาสินค้าบริการที่เข้าสู่ตลาดไม่ได้ เนาะ แต่ว่า มันอาจใช้วิธีการ validate อื่นๆ เช่นออก mock up ทำ prototype ออกโฆษณาทำ PR ก่อนนู่นนี่นั่น แล้วมีคนสนใจจริงๆ เป็นแปลว่า design product นั้นหรือบริการนั้นตรงใจมีคนยินดีจ่ายเงิน อันนั้นคือเจอ product market fit กลับทางกัน พอเจอแล้วบอกว่าคุณต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้ได้ ปรากฏว่าคุณทำออกมาแล้วเนี่ยออกเป็น product จริงเนี่ยมันห่วยกว่าที่คุณโฆษณาเอาพวกนี้แล้วกัน มันก็จะตกเคส poor product จริงๆก็คือ poor service ด้วยนะ ก็ถ้า poor service จริงๆ คุณก็จะเจอเคสซ้อนไปอีกว่าถ้ามันโดน validate จริงๆ มันก็จะโดน got out compete สอยไปนั่นเอง1ใน5น่าจะเป็นเหตุผลร่วมกัน นะถ้าตลาดคุณ มันดึงดูดพอ คนอื่นจะเข้ามาเล่นนะ ถัดไปนี่อะไรเนี่ย disharmony ระหว่างทีมกับ investor ก็ผู้ลงทุนกับคนทำงานมันไม่ลงมันไม่คลิกกันก็ไม่จ่ายตังค์ต่อหรืออะไรเงี้ยนะ ผลตอบแทนให้ไม่ดีแล้วไม่ทำและ ก็เกิดขึ้นได้นะธรรมดามากเลย ก็จริงๆก็ต้องเลี้ยงกันไป ถ้าอยากให้ตัว อะไรล่ะ บริษัทไปได้ ถ้าคุณเจอ product market fit แล้ว นู่นนี่นั่น price cost ได้หมดเลย <laughs> อะไรเงี้ยนะ product ก็ไม่ได้เลวร้าย ก็เหลือเรื่องภายในกันเอง ว่า ทำร้านละ validate เรียบร้อยแล้ว นู่นนี่นั่น ก็เคลียร์ให้จบหรือเลี้ยงกันดูกันไป ถ้ามันขาดผึงเนี้ยก็ investor ไม่ลงตัวทีมก็ไป run ขึ้นมา product ใหม่ สไตล์เหมือนอย่างนี้ เหมือน อิชิตันมั้งที่ทำกับโออิชิในยุคแรก ก็สไตล์นั้นน่ะ บอกไม่ทำแล้วฉันออกมาทำเอง ก็อย่างนี้ก็ได้ ก็โกยตลาดไปเกินครึ่งอ่ะไอ้นั่นก็ไม่เหลืออะไรเงี้ยนะ ก็ยังอยู่ได้นะ แต่ว่าก็เสียส่วนแบ่งการตลาดไป ก็ช่วยไม่ได้แล้วเขาเป็นคน run เอง อะไรไม่ลงตัวก็อย่างนั้นแหละ ก็เหมือนอิชิตันนั่นแหละ นะ ถัดไป pivot gone bad คือตอนที่หา product market fit อ่ะ มันมีกระบวนการหนึ่งก็คือการหมุนปรับตัวสินค้าบริการ 10 รูปแบบนะ ซึ่งการหมุนเหล่านั้นก็หมุนแล้วอาจจะก็ยังไม่เจออยู่ดี ก็แปลว่าหมุนแล้วแย่ลงเรื่อยๆเนี่ยก็โอกาสคือ 6% ที่เขาติ๊กมากัน จาก 397 ราย กับอันสุดท้ายคือช่างแม่งนั่นเอง <laughs> ว่าไม่ทำแหละอะไรเงี้ยฉันอาจจะเจอธุรกิจอื่นที่น่าสนใจกว่าอะไรเงี้ยนะ ทำมีคนชวนไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยอันนี้ดูแล้วไม่ work หยุดดีกว่าอะไรเงี้ยก็ 5% ก็เกิดขึ้นได้เกิดขึ้นได้ อ่ะโดยรวมผมว่าเขาสรุปมาแล้วก็เห็นเลขนะ แล้วเราจะได้รู้แหละว่า โอกาส ที่เราจะตกอยู่ใน category ไหน มันเป็นเท่าไหร่ ผมดูแล้ว1ใน3เนี่ยก็คือเนี่ยไอเนี่ย PMF นะ no market product หรือ product market fit ที่ไม่ได้เจออะไรนะ แล้วก็ ต่อให้เจอก็จะไปเจอ out compete 1ใน5มันเป็น stage stage เลยอะ ก็ จริงๆไอ้ price cost issue จริงๆมันประเมินได้ก่อนนะ มันก็เลยไม่ค่อยเจอกันนะ มันเจอแค่ 15%เว้นแต่งานบางอย่างที่มันไม่สามารถที่จะประเมินต้นทุนได้ง่ายนัก เนาะ ก็เป็นความแกว่งเชิงสถิติว่าแบบเฮ้ยมันเราไม่ได้ ถ้าลงผลิตนี้อะไรเงี้ยต้องผลิตได้แค่นี้ ปรากฏว่ามีต้นทุนนู่นนี่นั่นโผล่มา ภายหลัง แล้วกัน เนี่ยมันก็จะเจอ fail pricing and cost เนาะเช่นอาจจะ run prototype ไปแล้วอ้าว เราผลิตเองดันแพงกว่าที่เขาขายอยู่ในตลาดนำเข้าเฉยๆนี่หว่ามัน100เดียวเราผลิตเองต้อง200ก็ลงแรงไปแล้วก็cut loss แล้วกันก็เนี่ย price cost issue หรือจะลงแรงไปต่อคุณก็ลดต้นทุนการผลิตดูสิทำได้ไหม ถ้ามีปัญญาทำก็ทำอะไรเงี้ยแต่เรารู้แล้วนี่ว่าราคาตลาด100แล้วเรารู้ตัวเองด้วยว่าตอนนี้เราทำได้200 บาท ต้นทุน มันไม่ใช่ราคาขายเขาขาย100อันนี้ยกตัวอย่างนะ ก็อาการทั้งหมดทั้งหลายที่เจอเนี่ย มันจะตกหลุมอยู่แค่นี้แหละ ดูแล้ว เกินกว่านี้ก็มันน่าจะเป็นเรื่องเชิงลึกแล้วล่ะนะ ก็โดยประมาณขำๆก็ประมาณนี้แล้วผมแนบลิงก์2ลิงก์ของ Why Startup Fail จากการผ่าชันสูตรศพของ 397 Startup ที่เขาทิ้งเหมือนจดหมายลาตายไว้อะอารมณ์ประมาณนั้นเหมือนทิ้งไว้ว่าบริษัทเจ๊งเพราะอะไรก็เขียนโน้ตแล้วก็เป็นพวก reflect ตัวเองอะ ว่าทำไมเจ๊งกันแน่อะไรเงี้ย ก็สรุปออกมาเป็นประมาณนี้ ผมว่าอันนี้ดีนะ แล้วก็ที่ผมเล่าไปถือว่า มันเป็น fact แหละ อันนี้เป็น confirm มากกว่า เพราะว่ารู้อยู่แล้วอะแต่ไม่มีคนมาทำไอ้ GO ไอ้กราฟิกสวยๆให้ดูนะ แล้วก็ไม่มีคนกล้าบอกว่าเขาไปรวบรวมมา 397 รายเยอะขนาดนี้จริงๆนะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นนะ อ่ะ ประมาณนี้